หลังจากที่ผมได้ลงคลิปใหม่ไปเนี่ยเกี่ยวกับ SkibiVerse นั่นแหละนะ แล้วก็มีคนคอมเมนต์มาว่า สวัสดีครับพี่ซีด โย่ไอพี่อยากเติม Robux ก็เปล่า อะไรวะ ลาวา เอ้ยบทอะไร ไม่ฟังโว้ย ร้าน LAWA BUX ร้านบริการเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการ gift game pass สูงถึงเกรด 7 ไม่ว่าจะเป็น King สังกะสี Shindo Life All Star Anime Adventure Anime Fighter และอื่นๆอีกมากมายที่ผมยังไม่ได้พูดถึงอีกนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจแล้วก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ สามารถไปเลือกสินค้าตามใจชอบได้เลยนะครับ ผมไม่ใช่พิซีดนะช่างมันเถอะเกมได้อัปเดตนะครับ ก็เพิ่ม quest มาแล้วก็เพิ่มตัวละครมานะฮะมันจะมีอะไรมั่งนะไปดูกันเลยดีกว่า quest ที่มาใหม่ก็คือ quest Daily Skibi Coin เล่น 30 นาทีเราได้รับประมาณ 120 coin แล้วก็ Speaker Strider โอเค โอเค วันละตัวเลยพี่ชาย มีอะไรให้ทำบ้างเนี่ยหา Speaker Strider แล้วก็คูณเหรอไปเริ่มทำเลยดีกว่า ผมขอแปลงร่างเป็นตัวนี้นะครับนะ เพื่อทำการบินนะ quest แรกขั้นแรกนะฮะ ให้ท่านผู้ชม warp ไปอันสุดท้ายนะครับ ตามผมมาเลยนะ ผมรู้แล้ว แปลงร่างเป็นตัวบินได้นะครับ ปั๊บหันขวามาโดดปั๊บบินปั๊บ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 มานี่ประมาณนี้นะฮะ มันจะอยู่ระหว่างตึกไอ้นี่นะฮะที่มันเหมือนบันไดนี่นะฮะแล้วก็ลงมาเลยนะฮะไปเข้าไป อยู่ในนี้ไหมครับพี่โอ้ต้องหาพี่อีกกันเนี่ย อยู่ไหนครับ โอ้ย กว้างจัง อ๋ออยู่นี่ ทำที่สักกว้างเลยสวัสดีครับพี่ ฉันไม่สามารถต่อสู้ได้อีกแล้ว ฉันรู้สึกไม่เหมือนเดิมเลยจูนนี่หมายความว่าไอแผ่นเสียงอะไรสักอย่างบ้างหรือแบบเพลงสักเพลง ไม่งั้นไม่มัน โอเค ไปหาเพลงให้แป๊บนะฮะ โอ้ย ว่าละเสียงอะไร กดเลย ให้ท่านผู้ชมว่าไปหับนะฮะ แล้วก็เดินตามผมมาได้เลยนะครับ มันจะอยู่ตึกนี้นะฮะท่านผู้ชมเห็นสังเกตตึกไหมที่มันจะมีไอ้รูหน้าต่างเป็นรูนี่นะฮะท่านผู้ชมเข้ามาตรงนี้ ปั๊บ เลี้ยวขวา เข้ามา ปั๊บ เข้ามาได้ละและมันจะขึ้นไปในนี้นะฮะนี่เห็นไหมเราเก็บมาปั๊บได้ละ ฮ่าง่ายนะฮะง่ายนิดเดียวเสร็จแล้วไปรีวิวกันหน่อยสิทำอะไรได้มั่ง จูน อ๋อเป็นเพลง Tune Ability Buff Ally Buff Ally แต่มัน buff อะไรวะท่านผู้ชม ผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันบอกว่า Buff Ally ก็คือ buff แบบ The Gang มันนั่นแหละ ให้แบบเก่งขึ้นวิ่งไวขึ้นยังไง emote ใหม่นะเขาบอกว่ามี emote ใหม่นะแต่ต้องใช้ Robux ซื้อนะฮะ <laughs> นี่ emote นี่อู้จัดเลยนี่ผมได้ทำการซื้อมาแล้วนะท่านผู้ชมท่าเต้น เราแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ๆนะเราจะได้เต้นเท่ๆนะ โอ้มีท่ากดนิ้วโป้งกดไลค์ให้เลย ว่าแต่นิ้วโป้งหายไปไหนวะท่านผู้ชมเฮ้ยนิ้วโป้ง นิ้วโป้งหักนี่ไงบีบอยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยเท่ไหมเท่ไหมโอ้โหพี่น้องโอ้ย เฮ้ย Speaker Man เต้นได้น้องนี่ไง B-boy 2ว่ะท่านผู้ชมอุ้ยตีลังกาวุ๊บโอ้โห โอ้ยตีลังกาเรื่อยๆเลยว่ะถ้าไม่หยุดแล้วก็ มาก็เลยนะ เฮ้ยเอาว่ะเสร็จละ99นะอะไร chicken dance เหรอไก่เหรอถ้าเต้นไก่เหรอคนดูนิ้วมือดิหงิกงอหมดอะ ทำมาดีๆหน่อยด้วยพี่ B-boy 2หุ้ยโอ้เอาว่ะ ชอ เต้นไปด้วยยิงไปด้วย โอ้ม ยิง ระเบิดเอาไม่ตายตายซะ เต้นไปด้วยยิงไปด้วยท่านผู้ชมโอเคมาใน quest ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น Plunger Man นะครับมารับเลยแล้วผม request อย่างหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมเราต้องมี2คนนะรวมตัวเราแล้วก็เพื่อนเรานะก็คือ2คนในการทำภารกิจครั้งนี้นะครับตามผมมาเลยนะฮะแปลงร่างเป็นตัวบินก่อนเลยครั้งแรก นะครับ บินตามผมมานะเราจะมาอยู่ขอบๆตรงนี้นะครับ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ จอแปลงร่างเป็น ตัวเล็ก ไปวิ่งตามผมมานะฮะ เดี๋ยว พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมจะได้รู้นะครับว่าผมต้องการ2คนทำไมนะครับ โอเคแล้วก็เดินมาตรงนี้แล้วก็จำโค้ดนะ6861นะฮะ โค้ดจะเหมือนกันทั้งคู่นะครับนะก็คือเซิร์ฟเวอร์หนึ่งก็น่าจะเหมือนกันเลยนะครับเท่าที่ผมเดาดูนะครับ วิ่งตามผมมาเลยนะครับ ยัง speed คลิปหน่อย พอเอาเราออกมาตรงนี้ได้เนี่ยนะครับแปลงร่างเป็นตัวบินครับแล้วก็ตามผมมาเลยนะครับ ได้แล้ว Skibidi Coin KFK อยู่ในเซิร์ฟก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้เราจะจำใบพัดตรงนี้นะครับแล้วก็เดินมา แล้วก็แปลงร่างเป็นตัวเล็กก็วิ่งตามผมมาเลยนะครับ ตรงนี้เข้าไป นี่ท่านผู้ชมจะเห็นอีกคนนะครับที่รออยู่นะครับ ใส่โค้ดของแต่ละคนเลยนะครับ6861ปั๊บ อีกอันก็เหมือนเดิมนะฮะ6861โค้ดทั้ง2คนจะเหมือนกันนะครับปั๊บ โอเค เรียบร้อย เข้าสู่กระบวนการซึ่งกระบวนการนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร โอเค โอเคเสร็จแล้ว1โอเคเสร็จแล้ว2ก็แค่ต้องความจำดีหน่อยนะครับท่านผู้ชมอีกอันนึงผมก็จะเล่นนี่นะครับ โอเค คนเดียวสมัคร ID ไก่มาช่วยก็ได้นะครับ โอเคเสร็จแล้ว1 โอเคเสร็จละ2โอเค complete 1ว่ะท่านผู้ชมเห็นไหม second ขั้นตอนที่2ต้อง parkour ผมมาถึงขั้นนี้แล้วมันบั๊กโอ้ยยังโคตรเซ็งเลยเนี่ย หรือผมต้อง เดี๋ยวคนละงานเปล่าวะเดี๋ยวเช็คดูก่อน จริงด้วยท่านผู้ชม1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5จำไว้นะ1 2 3 4 5 6โอเคเสร็จละ1อีกอันก็คือเราต้องทำถ้า quest มันกดไม่ได้เนี่ยท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเอาอีกตัวไปนะฮะ ก็คือสลับฝั่งกันนั่นแหละนะครับ ครับ กด E มันต้องขึ้นนั่นแหละ1 2 3 1 2 3 1 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6โอเค เรียบร้อยใครยังไม่ได้รับ quest รับ quest ก่อนนะครับท่านผู้ชม เนี่ยวะ Plunger Man ตาร์ทป้ามเรียบร้อยเจอนายแล้วเรียบร้อย อุ้ยได้ตั้ง550 coin เนี่ยจะคุ้มค่ากับการได้มาหรือเปล่าบัคเกอร์แมวอะไอ อ้าวลองของพอดีเลยพี่ ลองของ เท่นะเท่ดูดิโอ้ยอีกตัวหนึ่งเนี่ย Strider Camera ยังไม่มานะท่านผู้ชม เหลือตัวเดียวยังไม่มาเนี่ยแหละ quest ก็เสร็จหมดแล้วนะเดี๋ยวรออัปเดตครั้งหน้านะฮะคือผมจะลงคลิปรอบนึงก็คืออัปเดตมา2ตัวนะผมก็จะลงคลิปนะฮะผมสามารถแปลงร่างได้นะแต่ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ต่อยได้แต่ไม่มีแอนิเมชันต่อยไงบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับ SkibiVerse